สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่MamaNoon วันนี้ MamaNoon หรือแม่นึง จะมาทำเมนูลาบหมูจ้ะลาบหมูอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ ส่วนประกอบก็จะมีหมูบดหรือหมูสับ มีพริกขั่วนะจ๊ะพริกขั่วคั่วไว้เรียบร้อย มี ข้าวคั่ว มี น้ำปลา มีน้ำมะนาวที่คั้นไว้เรียบร้อย มีพริกสด มีหัวหอมแดง มีต้นหอม แล้วก็มีผักชีหรือผักหอมป้อมนะจ๊ะ ก็แล้วแต่จะเรียกกันเนาะจ๊ะ ตรงนี้นะจ๊ะ ผักชีหรือผักหอมป้อม นะจ๊ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะ อาหารอีสาน ก็จะเป็นผงนัวจ้ะ ผงชูรสหรือผงนัว อ่า เดี๋ยวจะ เริ่มขั้นตอนการทำเลยนะจ๊ะ โอเคก็กระทะตั้งไฟเนาะจ๊ะ เติมน้ำเนาะจ๊ะ เติมน้ำ พอประมาณ ถ้าใครชอบแบบเป็นมีน้ำหน่อยก็ ก็เติมเยอะหน่อย อย่าง แม่หนึ่งแม่หนึ่งชอบแบบมีน้ำหน่อยจ้ะ แบบอืมให้มันมี เนาะจ๊ะ แล้วก็จ้ะแล้วก็ตามด้วยเนื้อหมู มามิดอ่า วันนี้ แม่หนึ่งทำเยอะหน่อยจ้ะ เพราะว่าทำเป็นอาหารค่ำด้วย เดี๋ยวก็ เร่งไฟก่อนนะจ๊ะ เราก็ต้องรวนหมูนะจ๊ะให้สุก ให้สุก รู้สึกจะ น้ำหมูเริ่มจะออกมาเยอะแล้ว แต่ไม่เป็นไรจ้ะ เพราะว่าแม่หนึ่งชอบแบบเป็นน้ำน้ำ แล้วแต่คนเนาะจ๊ะ แล้วแต่บุคคล เราทำกินเองเราสามารถเพิ่มน้ำ หรือมันไม่ชอบน้ำก็เอาน้ำออกก็ได้จ้ะ ก็แล้วแต่ นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะรอให้พักเย็นก่อนเนาะ สักแป๊บหนึ่งเนาะ จ้า โตแล้วเนาะจ้ะ กะแม่หนึ่งสิมาใส่ ต่อไปกับ พริก พริกขั่ว แม่นึงสิบ่ใส่เผ็ดปานใดจ้ะเพราะว่าลูกๆกินนำ ใส่พริกขั่วถ้าคนไหนชอบเผ็ดก็ใส่เพิ่มได้เนาะจ้ะเนาะก็ดูใส่พริกขั่ว น้ำปลาประมาณสองช้อนจ้ะอันนั้นไว้แล้ว สองช้อนโต๊ะ ข้าวคั่วเนาะจ้ะ สองช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวเนาะจ้ะ ช้อนโต๊ะ แล้วก็ ผักต่างๆนะจ๊ะที่ที่ซอยไว้ที่หั่นไว้ ต้นหอม ต้นหอมหั่น มี อ๋อหอมหัวแดง ต้นหอมหั่นเอาใส่ลงไปเลยนะจ๊ะใส่ทีเดียวเลย แล้วก็มีพริกสด ใส่พริกสดด้วย อืมเพราะว่าเด็กๆไม่กินเผ็ด นะจ๊ะ แล้วก็ คนให้เครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันจ้ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากัน Can you stop? จัดใส่จาน โอเค ลาบหมูของแม่นึงเรียบร้อยจ้า มามามากินนำกันเนาะกับข้าวเหนียวเนาะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้MamaNoonด้วยจ้า สวัสดีค่ะ
Mama.